เจริญพรอาตมาภาพพระมหาอิสดามาศประภัสรวันโน จากวัดสุคันธารามเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ก็ถือว่าเป็นนักเรียน ทุนเล่าเรียนหลวง เป็นพระนักเทศน์ ในโครงการฝึกอบรมทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ห้า ประสบการณ์ที่ได้รับจากการเข้าฝึกอบรมก็คือได้พัฒนาศักยภาพของการเป็นนักเทศน์เราได้รู้จากกิริยามารยาทจรรยาบรรณของความเป็นนักเทศน์แล้วก็ได้ฝึกเทศน์จากประสบการณ์จริงจากครูบาอาจารย์ ซึ่งถือว่าเป็น เป็นประสบการณ์ที่สำคัญที่จะนำไปต่อยอดในการเผยแผ่พุทธศาสนาก็คือไปเทศน์โปรดญาติโยมที่วัดของตนเอง แล้วก็โครงการนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นได้เลยถ้าขาด พระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่สิบที่เป็นผู้อุปถัมภ์โครงการ รับเป็นผู้อุปถัมภ์โครงการตลอดโครงการฉะนั้นจึงขออนุโมทนาในพระราชศรัทธาที่พระองค์ได้สนับสนุน ส่งเสริมให้พระภิกษุสามเณร ได้ฝึกฝนอบรมตนเองในการที่จะไปเผยแผ่พุทธศาสนาสืบไปก็ขออนุโมทนา